ค่ะ กราบเรียนคณะกรรมการและสวัสดีเพื่อนๆชาวฮีโน่ทุกท่านนะคะ ดิฉันอัญชลีทิพย์บรรพตและคุณพลกิจเหล็กบาดาล เป็นตัวแทนจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทรงพรเจริญการเกษตรและจักรกล มานำเสนอกิจกรรม Kaizen ในหัวข้อเรื่อง ลดคนลดเวลาโดยเครื่องมือไล่ลมและน้ำมันในระบบบูสเตอร์คลัตช์ค่ะ ก่อนก่อนอื่นเรามานำแนะนำในจังหวัดของเรานะคะ จังหวัดของเราอยู่ที่ตั้งอยู่ที่ภาคใต้ตอนบนของประเทศไทย อยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ หกร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร มีขนาดพื้นที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบ ตารางกิโลเมตรค่ะ ดังคำขวัญที่ว่า เมืองลอยเกาะเงาะอร่อย ห้อยใยไข่แดง แร่งธรรมะ หากเพื่อนๆมีโอกาสก็ขอไปเที่ยวกันนะคะ องค์กรของเราตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ก่อตั้งเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า มีพนักงาน ยี่สิบเจ็ด ท่าน กับบริหารงานโดยคุณธินกรและคุณศรีวิจิตรศรีประชาวงศ์ค่ะ นี่คือแผนผังองค์กรของเราค่ะ ทีมของเราชื่อทีม Green Power สองพันสิบเอ็ด กำลังใจคือแรงต่อสู้ การเรียนรู้คือประสบการณ์ค่ะ ทีมของเราตั้งเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีสมาชิกทั้งหมด สิบเอ็ด ท่าน ระดับการศึกษา ปวส อายุเฉลี่ย สามสิบ ปี ประสบการณ์ทำงานเฉลี่ย ห้า ปี ประสบการณ์ทำ Kaizen สาม ปีค่ะ และประสบการณ์ทำ Kaizen ที่ผ่านมาก็มีดังนี้ เครื่องมืออัจฉริยะรูปปนล้อ เครื่องมือคันชัก ถอดคันชักพวงมาลัย เครื่องมือถอดล้อรถค่ะ ความรับผิดชอบของทีมในแต่ละวัน ก็จะมีรับรถออกจ็อบจ่ายงานตลอดจนทำการซ่อมและออกอินวอยซ์ค่ะ การเลือกเรื่องและมูลเหตุจูงใจ เราเริ่มจากการค้นหาปัญหา ก็จะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับงาน ปัญหาที่เกี่ยวกับความต้องการในกลุ่ม ปัญหาที่สมาชิกในกลุ่มได้รับผลประโยชน์ และปัญหาเหล่านั้นสามารถแก้ไขได้โดยสมาชิกในกลุ่ม โดยนำหลักของ ห้า ดับเบิลยู บวก เอช ก็คือ what when where why who และ how มาช่วยในการค้นหาด้วยค่ะ จากนั้นเราได้เลือกปัญหาใหญ่ๆมาได้ ห้า เรื่อง ก็จะมี หนึ่ง การไล่น้ำมันไล่ลมของบูสเตอร์คลัตช์ สอง การเบิกอะไหล่ใช้เวลานาน สาม ใช้เวลาในการเปลี่ยนไส้กรองเครื่อง สี่ ใช้เวลาในการตั้งเบรกนาน ห้า ตั้งเปลี่ยนน้ำมันเบรกใช้เวลานาน ซึ่งเราพิจารณาคะแนนรวมโดย จากหัวข้อความเป็นไปได้ ความถี่และความรุนแรง จะเห็นได้ว่าปัญหาที่หนึ่ง การไล่น้ำมันไล่ลม มีปัญหา มีคะแนนสูงสุดค่ะ สาม หลังจากนั้นสรุปปัญหาเราได้จัดทำกราฟพาราโต้ขึ้นมา โดยนำปัญหาทั้งห้า ห้าปัญหามาจัดทำเป็นกราฟแท่งและพล็อตกราฟ ซึ่งเป็นการยืนยันให้เห็นว่าปัญหา การไล่น้ำมันไล่ลมของบูสเตอร์คลัตช์ต้องรีบแก้ไขก่อนค่ะ มูลเหตุจูงใจก็จะมีการใช้เวลาทำงานมากในการไล่น้ำมันและอากาศของมอเตอร์คลัตช์ใช้จำนวนช่างที่ทำงาน สองถึงสาม คน ต้องการเพิ่มยอดซ่อมต่อเดือน ต้องการลดเวลาทำงาน สามารถปรับปรุงได้ด้วยความร่วมมือจากพนักงานทุกคน และเล็งเห็นว่าหากรถลูกค้าซ่อมเสร็จไวจะทำให้มีเวลาและรายได้ในการ ทำงานมากขึ้นค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญคุณกิต เสนอในหัวข้อสภาพปัจจุบันค่ะ
ครับ เราก็มาดูสภาพปัจจุบันนะครับ นี่จะเป็นรูปการไล่ลมแบบชนิดเก่านะครับ ก็คือคนที่หนึ่งคลายหัวไล่ลม คนที่สองเหยียบคลัตช์คนที่สามเติมน้ำมัน ดังนั้นตารางแสดงเวลาการทำงานของปัจจุบันนะครับ ในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ จากจำนวนรถห้าคันเฉลี่ยประมาณ สิบแปด นาทีนะครับ ในขั้นตอนการทำงานก็จะมีสามคนในการทำงาน ดังนั้นจะก่อให้เกิดสภาพปัจจุบันคือเกิดมูด้าสูญเสียเวลาและแรงงานนะครับ ต่อมาทางกลุ่มก็ได้จัดกระบวนการ พี ดี ซี เอ Plan Do Check Action นะครับ Plan เรามาดูที่ Plan นะครับ Plan ก็คือการรวบรวมปัญหาและวางแผนเพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหา Do ก็คือการดำเนินการแก้ไข Check ก็คือการตรวจสอบผล และ Action ก็คือการกำหนดมาตรฐานนะครับ ต่อมาก็คือการกำหนดแผนงานและผู้รับผิดชอบ ระยะเวลาในการปฏิบัติกิจกรรมก็อยู่ในอยู่ในช่วงเดือนมีนาคมไปถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แผนก็จะเป็นเส้นประนะครับ ส่วนงานปฏิบัติจริงก็จะเป็นเส้นทึบ วิธีการก็จะมี Plan Do Check Action เราดูที่ Plan นะครับ Plan ก็คือการเลือกเรื่อง ก็จะอยู่ในช่วงเดือนมีนาคม สำรวจสภาพปัจจุบันตั้งเป้าหมายก็จะอยู่ในช่วงเดือนมีนาคมไปถึงเดือนเมษายน วิเคราะห์ปัญหาก็จะอยู่ในช่วงเดือนเมษายนนะครับ ต่อมาก็คือดูดูก็คือการดำเนินการแก้ไข ก็จะอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมมาถึงเดือนมิถุนายนนะครับ ต่อมาเช็คคือการตรวจสอบผลก็จะอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคม ต่อมาคือ action action ก็คือการสรุปผลการดำเนินกิจกรรม ก็จะอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคม แล้วก็การกำหนดมาตรฐานก็จะอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคม นี่จะเป็นแผนภูมิผู้ไอ้นี่จะเป็นรูปภาพผู้รับผิดชอบทั้งหมดนะครับภายในกลุ่มของเรา ต่อมาก็คือ plan ก็คือการรวบรวมปัญหาและวางแผนเพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหา จะเห็นได้ว่าทางกลุ่มได้มีการวิเคราะห์ปัญหาโดยใช้โดยใช้วิธีแผนภูมิอิชิคาวะไดอะแกรมก็คือมีแบ่งออกเป็นเครื่องมือคน วิธีการและอื่นเรามาดูที่เครื่องมือนะครับ เครื่องมืออาจจะเกิดการอาจจะเกิดจากการไม่มีเครื่องมือพิเศษ หรืออาจจะเกิดจากไม่มีความสามารถในการไล่ลม ต่อมาก็คือคนคนอาจจะเกิดจากการขาดทักษะในการทำงาน พนักงานใหม่หรือการขาดการฝึกอบรม ต่อมาก็คือวิธีการวิธีการอาจจะเกิดจากการไม่มีขั้นตอนในการทำงาน หรือไม่มีเครื่องมือในการทำงาน อันสุดท้ายก็คืออื่นหรืออาจจะเกิดจากการใช้บุคลากรเยอะทำงานได้ไม่คล่องแคล่วหรืออาจจะเกิดจากความเมื่อยล้า ดังนั้นทางกลุ่มก็จะได้เลือกเครื่องไอ เครื่องไอไม่มีเครื่องมือพิเศษขึ้นมา หรือใช้เวลาในการเล่นน้ำมันและอากาศนาน หรือว่าต้องการความช่วยเหลือจากพนักงานคนอื่นทำให้สูญเสียเวลาไปนะครับ จากนั้น ทางกลุ่มก็ได้สรุปปัญหาที่จะนำมาแก้ไขแบบก็จะออกมาเป็น อี ซี อาร์ เอส Method นะครับ E ก็คือการตัดกระบวนการซ้ำซ้อน C ก็คือเรารวมเข้าด้วยกัน R ก็คือจัดกระบวนการใหม่ S ก็คือทำให้มันง่ายขึ้น ต่อมาก็จะเป็นหัวข้อของปัญหาที่จะนำมาแก้ไข ก็จะแบ่งออกมาเป็นสองหัวข้อก็คือไม่มีเครื่องมือพิเศษ แล้วก็ใช้ขั้นตอนในการปฏิบัติงานมาก ทางกลุ่ม ได้เรื่องแนวทางการแก้ไขคือแนวแนวทางการแก้ไขปัญหาก็คือการทำเครื่องมือพิเศษขึ้นมา ก็จะมีผู้รับผิดชอบอยู่นะครับ ต่อมา จากการสำรวจสภาพปัจจุบันพบว่าในกระบวนการใช้เวลาในการปฏิบัติงานเฉลี่ยก็ประมาณ สิบแปด นาทีต่อรถหนึ่งคันนะครับ ดังนั้นทางกลุ่มจึงตั้งเป้าหมายที่จะลดลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เหลือเพียง เก้า นาทีต่อรถหนึ่งคันนะครับ ดูดูก็คือการดำเนินการแก้ไข นี่คือการเราก็ได้จัดทำเครื่องมือพิเศษเป็นเครื่องมือพิเศษแบบพื้นฐานนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ก็คือมีกระปุกฉีดน้ำฝน แล้วก็มีท่อยางพลาสติก ก็จะใช้สองคนในการทำงานก็คือหนึ่งควบคุมเครื่องมือพื้นฐาน และอันที่สองก็คือคอยควบคุมกระปุกน้ำมันย้ายน้ำมันมันล้นออกมานะครับ ตารางนี้ก็จะแสดงถึงข้อมูลในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่ ของรุ่นรถ เอฟ ซี เอฟ จี เอฟ แอล ครับจำนวน สามสิบเจ็ด คันเฉลี่ย สามสิบห้า วินาที ก็ยังจะใช้คนสองคนในการทำงาน ทางกลุ่มจึงคิดว่าอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้อีก แนวทางความแนวทางความคิดในการผลิตอุปกรณ์นะครับ ก็คือว่าบางทีเราเข้าไปในเซเว่นอาจจะไปซื้อข้าวซื้อสโมกี้ไบก็ เขาก็ต้องใช้เครื่องเตาอบไมโครเวฟบนอาหารโดยการตั้งเวลาเพียงแค่ตั้งเวลานะครับ นี่คือเครื่องมือพิเศษของเราแบบที่ว่าแบบรถไม้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ก็คือมีกระปุกฉีดน้ำฝน มีสวิตช์เปิดปิด มีรีเลย์ มีไฟ มี timer หรือตัวตั้งเวลา ผมมีท่อยางพลาสติกสายไฟและก็ไม้นะครับ เจ็ดก็คือหม้อแบตเตอรี่สองลูกลูกลูกละเจ็ดสิบแอมป์แบบสั้นนะครับ ทั้งเจ็ดอย่างนี้ก็จะไอประกอบมาเป็นชิ้นงานของเรานะครับ ทางกลุ่มได้มีการจับเวลาเพื่อหาเวลามาตรฐาน ก็คือโดยการใช้นาฬิกาจับเวลาเพื่อตั้งเพื่อกำหนดเวลามาตรฐานออกมาไอ ออกมานะครับ ก็คือว่าจากเราได้ทดลองจากรุ่นรถทุกรุ่นก็คือจะได้เวลา ยี่สิบ วินาที ก็คือน้ำมันก็จะเติมในเต็มในบุก ดังนั้นเราก็เลยได้ตั้งเวลาอัตโนมัติโดยใช้ตัว timer โดยการ ตรวจสอบเช็คเวลามาตรฐานก็คือว่าจำนวนรถสามสิบหกคันก็จะได้ ยี่สิบ วินาทีทุกคันทุกรุ่นนะครับ ต่อมาคือเช็คเช็คก็คือการตรวจสอบผล นี่คือการไล่ลมน้ำมันการไล่ลมและน้ำมันในระบบพิเศษขั้นล่างแบบที่หนึ่งนะครับ ก็คือจะใช้สามคนในการทำงาน คนที่หนึ่งก็คือจะคายหัวไล่ลมนะส่วนคนที่สองก็คือจะเหยียบคลัตช์ และคนที่สามก็คือคอยเติมน้ำมันนะครับ ใช้เวลาเฉลี่ยประมาณ สิบแปด นาทีต่อรถหนึ่งคันนะครับ ต่อมาคือการไล่ลมน้ำมันและระบบบูสเตอร์คลัตช์ล่างแบบที่สองใช้เครื่องมือพิเศษแบบพื้นฐาน นี่จะเป็นเครื่องมือพิเศษแบบพื้นฐานของเราครับมีกระปุกและมีท่อยางนะครับ คนที่หนึ่งก็คอยควบคุมเครื่องมือพิเศษแบบพื้นฐาน ส่วนคนที่สองก็คอยควบคุม ระดับน้ำมันไม่ให้ล้นนะครับในกระปุกนะครับ นี่ครับในน้ำมันก็จะขึ้นเรื่อยๆส่วนคนที่สองก็คอยควบคุมระดับน้ำมันครับก็จะใช้เวลาเฉลี่ยประมาณ สามสิบห้า วินาทีต่อรถหนึ่งคัน และสุดท้ายคือการไล่ลมและน้ำมันในระบบบูสเตอร์คลัตช์ล่างแบบที่สามหนึ่งคนทำงานกับเครื่องมือพิเศษแบบ advance นะครับในเครื่องมือพิเศษของเรานะครับ เพียงหนึ่งคนในการทำงานนะครับ นี่ก็มีตัวสวิตช์เปิดปิดเครื่องมือนะครับ โดยควบคุมระบบโดยอัตโนมัตินะครับ พอ ยี่สิบ วินาทีมันก็จะตัดครับ ใช้เวลาเพียง ยี่สิบ วินาที สุดยอดลดคนลดเวลาประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ นำแสดงโดยส่วนหนึ่งของทีมงาน Kaizen นะครับ สรุปนะครับ การตรวจสอบผลเครื่องมือและลมและน้ำมันในระบบบูสเตอร์คลัตช์ล่างแบบที่หนึ่งครับ ก็คือถ้าจะใช้สามคนในการทำงาน ก็จะใช้เวลาเฉลี่ยประมาณ สิบแปด นาทีต่อรถหนึ่งคัน ส่วนแบบที่สองก็จะใช้เครื่องมือพิเศษแบบพื้นฐาน สองคนทำงาน ก็จะใช้เวลาเฉลี่ยประมาณ สามสิบห้า วินาทีต่อรถหนึ่งคัน และนี่คือแบบที่สามนะครับ แบบเครื่องมือพิเศษแบบ advance ก็คือหนึ่งคนทำงานเวลาเฉลี่ยคือ ยี่สิบ วินาที สามารถควบคุมเพียงสามารถควบคุมเครื่องมือได้เพียงคนเดียวในการควบคุมนะครับ ต่อมาก็คือ การตรวจสอบเครื่องมือและลมและบูสเตอร์คลัตช์ล่าง สภาพของการแก้ไขนะเวลามาตรฐานฮีโน่คือเท่ากับหรือมากกว่า สิบแปด นาทีต่อรถหนึ่งคัน ทางกลุ่มต้องการลดลงเหลือเพียง เก้า นาทีนะครับ เหลือหรือลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากการแก้ไขสามารถลดเวลาปฏิบัติงานลงได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง ยี่สิบ วินาทีต่อรถหนึ่งคันนะครับ นี่คือเป็นนี่คือตารางแสดงผลการเก็บข้อมูลปัญหาลมตกค้างในระบบนะครับ ของเดือนกันยายนไปถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จะ ลดจำนวน สามสิบหก คันนะครับ ปรากฏว่าคือว่าไม่มีปัญหานะครับ ในปัญหาในของลมตกค้างนะครับ สรุปผลและกำหนดมาตรฐาน Action หนึ่ง ลดเวลาในการทำงานให้กับรถลูกค้า สอง จากเวลามาตรฐานในการปฏิบัติงาน สิบแปด นาทีต่อรถหนึ่งคัน หลังการแก้ไขใช้การทำงานเฉลี่ย ยี่สิบ วินาทีต่อคัน หรือคิดเป็น สิบเจ็ด นาทีต่อคัน คูณ สามสิบ คันต่อเดือน เท่ากับ ห้าร้อยสิบ ต่อเดือน เท่ากับ เก้า ชั่วโมงต่อเดือน สอง ลดต้นทุนให้กับบริษัทจากชั่วโมงงานที่ลดลงได้ เท่ากับ เก้า ชั่วโมงต่อเดือน คูณค่าแรง สามร้อยห้าสิบ บาทต่อชั่วโมง เท่ากับ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ต่อ สามสิบ คันนะครับ หรือ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อปี สาม ลดจำนวนพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่ลงจาก สาม คนเหลือเพียงหนึ่งคน สี่ สนองนโยบายบริษัทที่ต้องการเพิ่มยอดให้สูงขึ้น สิบเปอร์เซ็น ห้า เพิ่มความพึงพอใจให้กับลูกค้าและพนักงานช่าง หก ลูกค้าสามารถนำเวลาที่เหลือไปใช้ประโยชน์ต่อได้นะครับ ประโยชน์ทางอ้อม หนึ่ง พนักงานมีการรวบรวมปัญหาการทำงานที่ประสบอยู่ซึ่งมีประโยชน์ต่อไปในอนาคต สอง สร้างความรู้สึกไม่นิ่งนอนใจกับปัญหาให้กับพนักงาน สาม สร้างแนวทางการแก้ปัญหาในทิศทางเดียวกัน สี่ ส่งเสริมการทำงานเป็นทีมเวิร์ก และห้า พนักงานมีการใช้เวลาว่างให้ก่อเกิดประโยชน์นะ ต่อมาคือการกำหนดมาตรฐานในการใช้งาน ก็คือจะเราหนึ่งก็คือจะนำเครื่องมือเก็บเป็นเครื่องมือพิเศษประจำ store สอง แนะนำวิธีการใช้เครื่องมือให้กับช่าง สาม แนะนำวิธีการบำรุงรักษา สี่ ก็คือกำหนดผู้รับผิดชอบและอันสุดท้ายคือกำหนดที่ตั้งอย่างชัดเจนนะครับ แผนงานในอนาคต แผนงานในอนาคตของเราก็คือว่าเราจะจากที่คุณอาชรีได้พูดออกมาก็คือ การเบิกอะไหล่ใช้เวลานานที่มีลำดับคะแนนรองลงมา เราก็ได้ตั้งชื่อเรื่องว่าลดระยะเวลาการเบิกอะไหล่มูลเหตุจูงใจนะครับ ต้องใช้ระยะเวลาในการเบิกอะไหล่เป็นเวลานาน ส่งผลให้การซ่อมรถลูกค้าใช้เวลาเพิ่มขึ้น อาจจะเกิดจากตึกอะไหล่และฝ่ายช่างอยู่ห่างกันทำให้ต้องใช้เวลาในการเดินทางครับ ต่อไปก็คุณเชิญพบกับคุณอัญชลีนะครับ
ค่ะและสุดท้ายนี้ดิฉันและคุณพลกิจขอนำคำกล่าวของท่านสุชาติที่ว่าคนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง ขอบคุณค่ะ